สวัสดีครับผมพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาใส่เบ็ดปลาคือเก่าครับ มื้อนั้นเราใส่อยู่ฟากพู้นครับผมพี่น้อง ฟากต้นตาลไปพู้นครับ ใส่มาจอดอยู่ต้นตาลพอดีครับ บัดนี้เราจะลงไปทางนี้ครับ จากบ้านไป ลงไปใส่อ้อมไปทางเก่าหั่นแหละครับ แต่ว่าคนละไฮ่อยู่ครับผมพี่น้อง ใส่อ้อมไปพู้นผมพี่น้อง ต้นตาลต้นนี้ ไปบ่ทันฮอดครับว่าหั่น สำหรับมื้อนี้เราก็มา 20 หลังคือเก่าครับผมพี่น้อง แต่ว่ามีเบ็ดปลอมมานำครับ เบ็ดปลอม มีเบ็ดปลอมเหยื่อหอยเชอรี่มานำผมพี่น้อง นี่ครับ แล้วสิทุบหอยเชอรี่ มีหอยปังนำสองหน่วยครับ หอยปังใหญ่ หอยปัง หอยปังดากสีแหลมๆ ตัวอ้วนๆครับ ที่เราได้มื้อนั้นแหละครับ แล้วเราจะมาทุบแล้วก็ปาดปาดใส่ลองเบิ่งครับผมพี่น้องว่าจะเป็นจั่งใด เอาไปครับพี่น้อง ฟ้าคือส่งแหล่ ลมก็แฮงๆครับ ต้องได้ฟ้าวใส่ครับ ยังบ่ฮอด 5 โมงอยู่พี่น้อง ไปครับ สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ ฟ้ากะเหลื่อมเพราะฟ้าปะนี่ ฝนก็สิตกแล้วครับ ต้องได้ฟ้าวยามแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ทั้งเบ็ดปลอม ทั้งเบ็ดปลอม ทั้งเบ็ดคันครับ นี่ครับเบ็ดปลอมเฮา นี่ยังบอกพี่น้อง คือส่งสีดึงๆ โอ้ บ่มีหยังครับ โอ้ เลยดึงไปเนาะ ปูบ่พี่น้อง ใส่ไปคือเก่าครับ ใส่ไปนี่แหละพี่น้อง ไปครับ เบ็ดปลอมประมาณ 20 นี่แหละครับ ประมาณ 20 หลัง โอ้ ฟ้ากะเหลื่อมเพราะฟ้า นี่เป็นไงพี่น้อง โอ้ย ฟ้าเหลื่อม นี่คือเก่าอยู่ครับ เอาจั่งใดล่ะครับพี่น้อง สิบ่ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นไปไว้บ่ครับ โอ้ หลังนี้ก็บ่ดึงครับ ดึงบ่พี่น้อง บ่มีครับ โอ้ ไปครับ เดี๋ยวหลังได้ถืกผมก็สิขออนุญาตถ่ายเด้อพี่น้อง ป่ามันเหลื่อม หลังนี้เป็นสีมีอาการครับผมพี่น้อง ก็บ่มีสิเป็นตัวหยังครับ เป็นปลาดุกครับผมพี่น้อง นี่ ปลาดุกตัวงามเลยครับ ปลาดุกใส่งามๆเลยพี่น้อง นี่ครับ มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ เบ็ดปลอมทำงานแล้วผมพี่น้อง นี่ครับ อุ้ย ได้การแล้วครับ นี่ครับ หลังนี้ก็ลากเข้าไปข้างในครับ มีอาการบ่พี่น้อง อยู่บ่พี่น้อง อยู่บ่ อุ้ย บ่อยู่ครับ บ่อยู่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปก่อน หลังทางนี้ หลังนี้ นี่พี่น้อง ลากมาสิ อุ้ย บ่อยู่ครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่ครับผม ฟ้าวครับ โอ้ ฟ้าวครับผมพี่น้อง ฝนสิมาแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตามเหยื่อจักบาทก่อน เบิ่งพี่น้อง ยามเบ็ดจะเสร็จแล้วล่ะครับ เบิ่งไฟ ไฟเขาลังลงมาครับ ไฟเขาลังลงมาพี่น้อง มาหม่องเบ็ดผมเลยนี่นะ คือจะคนบ่นะครับ คือสิหลายนี่ โอ้ ผมมาใส่แต่ก่อนหมู่พุ้นนะครับ แต่บ่มีเบ็ดผู้ใดมา บ่เป็นหยังหรอกพี่น้อง ผมว่าอยู่เบ็ดผมคือเบิดสู่หลังแท้ เบ็ดใส่ไปใส่ไป เบ็ดเขาเจ้าใส่มาปนนำครับ โอ้ แต่ว่าอันที่มันได้นี่มันได้อยู่เทิงนี่ครับ เขาบ่ขึ้นมา แต่ว่าลงไปข้างล่างบ่มีเลยครับผม บ่มีปลาเลยพี่น้อง มีแต่ใส่เหยื่อจนวิน โอ้ พี่ครับ ใกล้สิฮอดรถแล้ว นี่รถผม รถจอดอยู่นี่ครับ ใส่เหยื่อจนวินพี่น้อง เอ้า ใส่จักบาทนะครับ เหลือสองหลังสุดท้าย นี่ครับผมพี่น้อง ผลงานเฮา ปลาดุกแต้มหนึ่งครับ แต้มงามๆ ดอกพี่น้อง โอ้ ผมนั่งอยู่ มาใส่เบ็ดอันแซมกันนี่นะพี่น้อง โอ้ย ได้วะ นี่ครับผลงาน มีแต่หอย <laughs> หอยกับปู เอา แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่พลาดดอกครับ ปลาดุกแต้มหนึ่งอยู่งามๆ อยู่ มื้อนั้นก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับ ปลาค่อตัวหนึ่ง เมื่อคืนมันฝนตก มื้อนี้ก็จักสิได้ยามจักรอบบ่ล่ะครับ ขี้ไก่เดือนผมเบิดละ นี่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง เห็นบ่ ไฟ สองสามคนพุ้นครับ โอ้ย มันเป็นจั่งใด ผมเปิดแฟลชไว้นี่ เขาก็สิเห็นอยู่ดอกครับ เปิดแฟลชโทรศัพท์ถ่ายเลย ผมยามใกล้สิแล้ว แล้วผมกำลังย่างขึ้นมา ล่างยาวๆ ลงมาบัดนี้พี่น้อง โอ้ย สองสามคน แต่ว่าแนวใด ผมได้ยามตามเฮือเบิดสู่หลังครับผมพี่น้อง โอ้ ตาย มาได้อยู่เทิงนี่ครับ บางสี่ห้าหลังแรก ต่อไปนี่เบิด เหยื่อเบิดทุกหลังเลยครับ อาการปลาติดเบ็ดก็ฮู้แล้วครับ ก็เขามุ่นๆ พี่น้อง แต่ว่าเขาก็ออกมาช้าเกินไป เขาขึ้นไปแล้วรอบนึงแล้วผมลงมา บัดนี้ผมขึ้นมา เขาลงไปครับบัดนี้ แสดงว่าเขาอยู่เถียงนานะครับ มันมีเถียงนาอยู่ เอ้า ตามนั้นแหละพี่น้อง แบ่งกันกินไปครับ บ่เป็นหยัง เอ้า ขอบคุณหลายๆ ครับ เจอกันตอนเช้าครับผม ไปครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผมพี่น้อง นี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าเฮา เมื่อคืนฝนตกบักอย่างแฮงเลยครับบัดนี้ เอ้า มาลุ้นเบ็ดกันตอนเช้าๆ ครับ จะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดสุหลังดอกพี่น้อง โอ้ย หลังแรก เบ็ดโฟมครับหลังแรก ลากไปไสน้อ บ่โดนครับ บ่ถืกพี่น้อง นกปากห่างครับ มันสิมาลงกินหอยนี่เนาะ อ่ะ ยามหลังสองกันพี่น้อง หลังสองก็เป็นสีนิมิตครับ ปลามันบ่ขึ้นมาให้นี่บ่พี่น้อง หลังสองก็มิดครับ หลังที่สาม นี่ไงพี่น้อง โอ้ ลากไปพุ่น โอ้ บ่ถืกครับ หลังที่สี่ก็บ่มีอาการครับ เอ้า ลุ้นนำกันพี่น้อง เป็นจั่งใด เช้านี้สิหมานบ่ครับ หลังนี้ อึ๊บ บ่ถืกครับ แนมไปโฟมขาวอ่องลางอยู่ครับผมพี่น้อง เอ้า หลังใดคือผมก็สิถ่ายเบิ่งนะครับ หลังนี้ทรงลากเข้าไปเลิกครับ เอ้า มาลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง บ่มีครับ โอ้ มิดแท้พี่น้อง โอ้ ลากไปบักไกลครับ <coughs> ลากไปอย่างไกลเลยพี่น้อง แนมไปคือทรงปลาติ่งๆ ครับ หรือว่าจั่งใดพี่น้อง แต่ว่าบ่มีเบ็ด เบ็ดอยู่พี้ครับ โอ้ เห็นปลาติ่งๆ หนึ่ง บ่แม่นพี่น้อง ดีใจเบิด นี่ครับผมพี่น้อง ใส่มาคันเดียวกันกับผมเด่น ผมก็ใส่ไปคันนั้นแหละครับ โอ้ ถ้าแม่นเฮานี่ก็ย้ายท่งแล้วพี่น้อง บ่มาใส่นำกันดอก แม่นบ่ นี่ถ้ามาใส่นำผมเนาะ ยำเฮาอยู่เบิดคืนตั๊ว คิดว่า แม่นบ่พี่น้อง เอา นี่ สีแดงๆ นี่ ขี้ไหลเหรอ บ่ว่ากันไป ฮะ ยามเบ็ดเฮาตัวครับ เกียเห็นผม เกียกำลังสิย่างมา โอ้ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ได้นาแกอยู่นี่ครับผมพี่น้อง เอ้า บ่เป็นหยังครับ ย่างขึ้นไปถึงนาไวๆ แล้ว ปกติแกต้องมายามข้างลุ่มนำครับ เป็นหยังพี่น้อง ไปครับ ยามข้างบนเลยครับ โฟมหลังข้างหน้าก็บ่เห็นครับ โอ้พี่ อยู่ในป่าเขาพี่ แม่นมาบ่เห็นพี่น้อง ตกใจเบิด โอ้ย บ่ถืกคือเก่า โอ้ย ยามมาเบ็ดก็เกือบเบิดแล้วล่ะครับ บ่ได้ปลาจักตัวอยู่พี่น้อง โอ้ย นี่แหละ แกย่างมาคันนี่แหละมั้งหั่น เบ็ดแกอยู่เทิงๆ พุ้นก็มีครับ แย่อยู่พี่น้อง บ่เป็นหยังดอกวะ นาเขาครับ น่าจะแม่นนาเขาหั่น มาถึงนาเขาอยู่หั่น อยู่ป่าพร้าวขึ้นไป เอ้า บ่เป็นหยัง โอ้ ฝนตกก็เป็นแนวนี้เนาะบัดนี้พี่น้อง คนขับรถเฮาจอดอยู่ไกลๆ พุ้น ปลามันจะมีหลายอยู่ มื้อคืนจักมีไฟเด้อครับ มื้อคืน ไฟสองสามดวงครับ ไฟหม้อแบต แล้วว่าลังยาวๆ ลงมานำก้นผม ผมขึ้นไปเขาลังลงมาครับ เอาไปพี่น้อง เอ้าพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้ามาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ <coughs> บ่มีแต้มเลยครับเช้านี้ นี่ครับ เบ็ด 20 หลังครับ เบ็ดโฟมอีก บ่ถึง 20 แล้วครับ ประมาณ 10 กว่าหลังครับ เมื่อคืนนี่ก็ได้ปลาดุกมาสองตัวครับผมพี่น้อง ตัวหนึ่งก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ ออกมายามอีกรอบหนึ่งก็ฝนสิตกฟ้าเหลื่อมอย่างไง ก็เลยบ่ได้ถ่ายแล้วครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องลากันไปส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม พู้นรถเฮาจอดอยู่ <laughs> ไปครับ